สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบนมา อัปเดตนะคะ แล้วก็เอาภาพของตัว Chanel สิบเก้า ซึ่งถือว่าตอนนี้ Chanel สิบเก้า เป็นใบคลาสสิกก็ว่าได้นะคะ ที่เป็นยา สามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านต้องมีค่ะ และเบนเอา ความรู้สึกของเบนเองเนี่ยใน Chanel สิบเก้า เนี่ยมันมีทั้งหมดสองไซส์นะที่นิยม คือไซส์แรกอะค่ะ ก็คือไซส์ ยี่สิบหก เซนเบนเชื่อว่ามันเป็นไซส์ยอดฮิตนะปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตัวไซส์ สามสิบ โดยส่วนตัวใบแรกที่เบนซื้อของตัว Chanel สิบเก้า คือไซส์ สามสิบ ซึ่งราคาตอนนั้นอยู่ที่แสนห้าเท่านั้นที่เปิดมาใหม่ๆอะค่ะ และก็ตอนนั้นก็เป็นหนังแพะนะคะ ก็มาพูดถึงตัวสองอันที่เปรียบเทียบกันด้วยสีที่เบนเอามาเปรียบเทียบสีเนี้ยเบนว่าตอนนี้เป็นสีที่ฮิตและค่อนข้างหายากมากๆ และก็ราคาดีดอยู่ แต่ว่าข้อเสียของมันสีนี้ก็คือมันทำมาจากหนังแกะนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการหิ้วอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความสวยของสีนี้คือสีน้ำตาลโทนนี้ของ Chanel เป็นโทนที่ค่อนข้างหายากมากๆค่ะ และก็เป็นโทนสีที่เหมือนกับทั่วโลกต้องการหาตอนที่มันออกคลาสสิกมา ดังนั้นพอมันมาอยู่ที่ Chanel สิบเก้า เนี่ยค่ะ ก็หลายๆคนก็เลยคงเล็งอยู่ ซึ่งเป็นว่าไม่ผิดนะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่มี Chanel สิบเก้า สีไหน สีนี้ก็เป็นสีหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าสีนี้ที่เหมือนกันและไซส์ที่แตกต่างกันดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ดูสิคะ ถ้ามองดูแล้ว ถ้ามองดูจากภาพก็จะเห็นได้เลยนะคะว่า sizing เพียงแค่ ห้า เซนแต่รูปร่างเนี่ยดูแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยอะค่ะ และก็มาด้วยของความสูงของกระเป๋าอันนี้ก็แตกต่างเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าอีกใบด้านซ้ายดูค่อนข้างใหญ่ส่วนอีกใบดูพอดีมากกว่าค่ะ และก็ดูตรงตูดตรงนี้ก็จะเห็นอีกว่าพอมันมาด้วยความที่มันเป็น สามสิบ เซนเนี่ย มันก็เลยมีถาดที่กว้างมากขึ้น และก็ดูไซส์ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสัก สาม เซนนะคะ และก็ตามมาด้วยในเรื่องของตัวข้างหลังข้างหน้าเนี่ยจะเหมือนเหมือนกัน ภายในก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างกัน คือทั้งสองไซส์เนี่ยภายในเหมือนกันแต่การเก็บรักษาคือความยืดหยุ่นอ่ะเบนมองว่าตัวไซส์ ยี่สิบหก เซนน่าจะตอบโจทย์กว่าในเรื่องของน้ำหนักด้วย ในเรื่องของรูปทรงที่มันดูแล้วพอดีอะค่ะ เพราะว่าถ้าย้อนภาพดูเนี่ยนะคะ เอาสองไซส์เนี่ยมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าตัวความรู้สึกของตัวโลโก้ Chanel ของไซส์ สามสิบ มันดูเล็กกว่าไซส์ ยี่สิบหก ซึ่งไซส์ ยี่สิบหก เซนเนี่ยมันดูพอดีมากกว่าค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะคะที่อาจจะช่วยเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจที่อยากจะซื้อ Chanel สิบเก้า นะคะ ลองพิจารณาดู เพราะบางคนก็ยังสับสนอยู่ว่าจะซื้อไซส์ไหนดีระหว่างไซส์ สามสิบ หรือไซส์ ยี่สิบหก อันนี้ก็เป็นความคิดของเบนนะคะ ที่ว่าไซส์ ยี่สิบหก นั้นเนี่ย ก็ยังคงเหมาะกับคนที่ความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน แต่เบนจะบอกเลยนะคะว่าตัวสาย Chanel สิบเก้า เนี่ย ถ้าใครที่ตัวไม่สูงแล้วมาหิ้วอ่ะ เบนว่ามันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวสายมันค่อนข้างยาวมากๆค่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้สั้นนะคะ ดังนั้นจะเหมาะถ้าใครที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนเนี่ย จะต้อง cross body เท่านั้นนะคะ ถึงจะพอดีเบนว่าแล้วไม่งั้นคุณก็ต้องเอามาถือที่ข้อมือ ยังไงเรื่องสายนี่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ลองสายของมันที่ช็อปเนี่ยเบนว่าดีมากในการช่วยตัดสินใจนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนใครที่เพิ่งเข้ามาชม หรือมาฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเบนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจแล้วก็ถ้าชอบหรืออย่างไรก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเบนด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ